หลังจากที่ฉันถูกซื้อออกจากกรงฉันก็ถูกแยกออกจากครอบครัวอันน่ารักของฉัน ฉันก็ต้องมาอยู่ในลูกกรงที่ฉันวิ่งวิ่งวิ่งเท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่เดิม ชีวิตมันน่าเศร้าชะมัด เมื่อก่อนนะนะฉันมีเพื่อนเป็นร้อยๆคนเลยแหละนะ ฉันไม่อยากจะโม้แต่มันเป็นเรื่องจริง แต่ทุกวันนี้ฉันอยู่คนเดียวในกรงกับอาหารที่ให้เป็นมื้อน้ำที่ให้ในกระบอกที่ฉันต้องแบบ นะฉันละเบื่อเป็นบ้าเลยและก็โกรธด้วย ฉันบอกมันดุฉันอยากจะกินสเต็กเนื้อ แต่มันกลับให้ทานตะวันฉัน ฉันก็เบื่อเป็นนะจะลองกินทานตะวันทุกมื้อดูบ้างไหมล่ะ อืม วันนี้ฉันเริ่มจะทนวัฏจักรแบบนี้ไม่ค่อยได้แล้วล่ะเซ พรุ่งนี้ฉันจะหนีออกจากกรงคอยดูฉันจะหนีออกจากกรงให้ได้เลยแกโดนฉันแน่เจ้ามนุษย์ แกต้องโดนแผนของฉันแน่ ฉันอยู่สามแผนในการหนีออกจากกรง แผนแรกตอนแกมาเปลี่ยนอาหารฉัน ฉันจะกัดนิ้วแก และแกก็เจ็บ และฉันก็จะรีบวิ่งออกไปเลย แต่ถ้าแผนแรกไม่สำเร็จ ฉันก็ยังมีแผนสองอยู่อีก ฉันจะแกล้งตาย ฉันจะนอนนิ่งๆ และแกจะอุ้มฉันขึ้นมา และจังหวะนั้นฉันก็ รีบวิ่งออกไปเลย ส่วนแผนที่สามนี่แหละคือแผนที่เด็ดที่สุด แกรู้ไหมที่ฉันกัดกรงทุกวันเนี่ยเพื่ออะไร ทุกวันนี้มันก็เริ่มเปราะจนฉันจะกัดให้มันหักได้แล้ว <laughs> แต่ถ้าตั้งสามแผนนั้นไม่สำเร็จ ฉันยังมีแผนที่แอบซ่อนไว้อยู่อีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ แฮมสเตอร์ Assemble